โอ้โหกับข้าวมันดูกลางออกไปแล้วคนมันดูห่างไกลอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ง่ายง่ายง่ายครับคุณเอาตรงนี้ออกปุ๊บ
ดันเข้ามา ดันเข้ามาคุณเคนคุณดันเข้ามา
ยุบเข้ามาครับ ยุบเข้ามาครับ
ดันเข้ามาดิ
ปั๊บ
อยู่มา3 เดือนไม่เคยรู้
เฮ้ยคุณไม่ศึกษา
แล้วแกะออกง่ายได้ซะเหลือเกินใช่ไหมคุณลุนช่องเอ๋ยดูเขาทำสินะ
อย่างนี้ถ้าเกิดจะใส่เข้าไปต่อนี่คือทำได้สบายเลยสิครับพี่
ก็แกะที่เดิมแล้วก็แยกออกแล้ววางลงประกบ
โอ้ my god
เพิ่มให้มันยาวกว่านี้อีกอ่ะ
ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ทางที่ดีแล้วต้องเอาตรงนู้นออกก่อนเพื่อให้มันแนบชิดกันเหมือน
เหรอ
เอาของออกของออกเอาของออก
เดิมไง เหมือนเดิมไง
เอาของออก
อ้าวของมันตัวนู้น
เหมือนเราอยู่กัน10 คนใช่ไหมพี่เราอยากจะสนิทเชื้อกัน
อ้าว
ไปไว้ตรงนู้นเลย
เราต้องรักกัน
มันจะต้องแบบว่าอยู่โต๊ะมันต้องให้แบบขนาด10 คนจริงๆ
ไว้นอกเลย ของไว้นอกเลยอ๋อ นอกเลยไว้นอกเลยของไว้นอกเลย
โอ้ยนี่ทำได้ 2 โต๊ะเลยเหรอ่ะ
คุณลองทำได้เลยคุณลองไปโดนคุณลองแกะได้เลย
เฮ้ยนี่ผมขอลองได้ไหมครับคุณนัท
ลองสบายสบาย
เฮ้ยคุณกระต่ายครับผมขอลองครับ
หยิกทำไมวะ
พี่เก่งดูแล้วพี่เก่ง
เฮ้ย แค่งัดแค่นี้คือได้เลยอ่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
อาจจะเอาของเก็บไปคุณเคนคุณเก็บของไปก่อนสิ
อีเกียเขาสามารถแยกได้คุณดูครับนี่
ยืดได้หดได้เป็นไง
เฮ้ย
บ้า
เป็นไง
นี่ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยนี่
เอ้ย ที่อยู่มา3 เดือนผมไม่รู้เลยนะ
อ้าวนี่คือเป็นวัฒนธรรมใหม่
มาทำจิ๊กซอกันอยู่
คุณไม่ศึกษาคุณไม่ศึกษาอย่างนี้แหละคุณไม่ศึกษา
เห็นฮะ
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
โห
คุณรู้มานานยังเนี่ย
โอ้ยผมรู้มาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้ว
แล้วทำไมไม่ท
ผมอยากให้พวกคุณศึกษานะรู้กันเองเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ที่เราไม่ทำเพราะอะไรรู้ครับคุณเคนเพราะก่อนหน้านี้เราอยู่กันทั้งหมด20 คน
ใช่มันต้องต่อ
ำเหลือน้อย
มันต้องเยอะตอนนี้เราเหลือแค่10 คนแล้วเราต้องการแค่นี้แล้วก็ออกได้ครับผม
ใช่
เอาอะไรนี่ไปไว้ไหนนะพี่นาย
ถูก
เอานี่เราก็เก็บไว้ตรงนี้นะฮะ
เก็บไว้ได้
อีเกียเราตั้งแถวนี้ได้เลย
นี่ความแข็งแรงของโต๊ะเขาลองนั่งลองนั่งลองนั่งอ่ะเป็นไง
เป็นไง
เฮ้ยพี่อาร์ต
สุดยอดไหมอ่ะสุดยอดเป็นไง
ไม่เป็นไรเสื้อแกนสปอร์ต
สุดยอดของเขา
เอาของออกหน่อย คนเหลือน้อยเขาก็เล็กลงได้ด้วย
นะได้นี่
ได้ครับผม
อะโถเอ้ย
โอ้โหเนี่ยเหมือนดูอบอุ่นกันมากเลยครับมันอบอุ่นมากเลยอ่ะ
เป็นไงครับดูผมขึ้นเยอะไหม พื้นที่เหลืออีกไม่ใช่น้อย
นี่ไม่ได้ทำแค่แย่อย่างนี้เดียวนะส่งผลกระทบจิตใจต่อพวกเราด้วยนะครับทำให้คนเกลียดกันรักกันได้เพราะอยู่ต้องอยู่ใกล้กันนะครับ
อ่ะ อ้าว ใช่ครับผม
ถ้า
นี่คืออีเกียครับ
โอ้พระเจ้า
ผมจะบอกให้
มันจะขนาดนั้นผมก็ไม่ต้องขายคอร์ส กลุ่มสัมพันธ์แล้ว
นี่แหละฮะ
ไม่ได้หรอ
คุณมาวัดดูว่าเนี่ย
มันเป็นสิ่งอัศจรรย์
ประหยัดที่อีกเท่าไหร่ถ้าคุณออก
ต่อได้หนึ่งโต๊ะ
ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนมาเพิ่มอีกคุณก็เสริมเข้าไปยาวอีกเฮ้ยโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อเก้าอี้ใหม่อะไรใหม่ไม่
อะไรของคุณคุณ
อย่าง
ต้องเลย
เก่งอะ
นี้เราสามารถวาดกระดานหมากฮอตมานั่งเล่นกันตรงนี้ก็ยังได้เลยใช่ไหมเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ปัญหาอีกอะ
ได้
เป็นไงฮะ
โอ้ของก็ดีจริงเลยอีเกีย
เราจะเคลียร์พื้นที่
ผมทำแป๊บเดียวผมรู้เลย
แต่ไม่ใช่น้ำคุณ
คุณเนี่ยคุณลองเอาเก้าอี้มาตั้งดูคือมันจะแบบสนิทชิดเชื้อกันโอ๊ย จะเอาอะไรมาพูดกันก็ไม่รู้
มันเจ๋งจริงๆอีเกีย
นั่งนั่งนั่งนี่พอแล้วเก้าอี้พอแล้วเยอะพอแล้ว
เขาเจ๋งจริงๆ
ที่เหลือนั่นแหละเยอะพอแล้วไม่ต้องออกไม่ต้องออก เยอะเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
ผมว่าโอเคเลย
ลอง
โอเคเลยตอนนี้ออกกำลังกาย
วางได้มาวางได้ครับผมอีเกียเขาใช้ได้ทุกตัวอยู่แล้วเอามาเลยอ้าว
พอเลยเก้าอี้พอเลยให้มันอบอุ่นพอเลย
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่แหละฮะท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ ถ้าเกิดผมเป็นผู้ชมทางบ้านนะ ผมไม่ซื้อพรุ่งนี้ผมไปซื้อเลย
ราคาไม่แพงด้วยเลย
โอ้ย่อมเยานี้ดีกว่า
และไม้เนี่ยไม่ได้เอามาจากไหนนะครับเอามาจากป่าหิมพานต์ครับผม
เป็นไงฮะ ไม่ธรรมดา
นางกินนารีกำลังบินขึ้นมาเกาะ
นั่นไง
ตัดจากนางกินนารีออกมาเลยครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นไงฮะ
โอ้โหมีหน้าตรงนี้มี
นั่นไง
เป็นไม้จาก
ลายมักกะลีผลอยู่ ไม้มะม่วง
ครับ
มะม่วงอกร่อง
นะฮะ
ตะขาเนี่ยทำจากต้นมะม่วงร่องอก
พาง
ถ้าอยากเห็นเรื่องแล้วมันก็บอก
ทำไมคุณอาร์ตคุณ พูดได้ดีสักเหลือเกิน
อยากจะเห็นไหมต้นมะม่วงต้นนี้
อยากจะเห็นสักเหลือเกิน
เห็นได้เหลือเกิน
ผมว่าคุณพูดได้มีเหตุผลมาก
นี่ไม้จากต้นมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหม
ให้ไป10 กิโล
ป่าหิมพานต์เอามาจากป่าหิมพานต์
ดูตรงนี้เห็นนะ รูปมักกะลีผลอยู่เลย
นั่น
เขามาเจียให้เข้ากันหมดเลย
โอ้โหถือว่า
เจ๋งเนาะแล้วรุ่นมักกะลีผลอีกตัวหนึ่ง
งามแท้ๆ
เหี่ยว
อันนี้มักเลยผลเหรออันนี้แบบผี
ไม่น่าตกวันเน่าเลย
งามซะ
คุยกับตัวไม่ได้ซื้อตกมาเน่าเลย
ไม้ไม่คนหายได้
ผมว่าไม่เก็บ จะตกเก็บ
ฮาเลยครับฮาเลยเอาละฮาเลย
สะดวกครับถ้าไม่สะดวกคงไม่ตบมาขนาดนี้นะครับสะดวกจริง
เมื่อกี้พี่หัวร้องเมื่อกี้
แล้ว
เดี๋ยวออกไปผมจะไปดูภาพ replay คุณนายมุดใต้โต๊ะนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ให้
จะไปดูภาพ replay เขามุดใต้โต๊ะ
ผมไปเก็บขยะ
มีสะกิดเรียกด้วยได้ตาย
ถามกี้เมื่อกี้กี้ของเราผมอยู่เลย
ไม่ได้แล้ว
สะกิดเรียกกันด้วย
น่าจะอยู่เลยเนี่ย
แล้วคุยไว้แบบโคตรดีอ่ะ เดินก็มาคุณรู้ไหม
อะไร ผมกำลังกินขนมมาอยู่บ้าเปล่า
หมูฮง
หมูอะไรไปเล่น
อะไรก็จะเล่นอะไรเนี่ย
ต้นแอบ
หมูฮงคืออะไรไม่รู้จัก
กติกาเป็นไง
ข้ามคืนก็ห้ามแอบ
หมูฮงไง
ฮะ
หมูฮง
เดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด
อะไรนะเป็นไงกติกาสแนป
ก็หมูฮงไง
หมูอะไรแล้ว
เกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่รู้ผมจิอะไรเอ้า
มันเป็นเกี่ยวกันตอนไหน
ข้ามคืนก็ไม่เล่นบ้าเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติดอยู่กัน 4-5 วันจะเล่นเล่นวันสุดท้ายนู่น
เล่นได้
จะได้ชัดเจนไปเลย
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวให้เล่น
จะได้ชัดเจนไปเลยวันสุดท้ายนู่น
แต่ไม่เป็นไรนะพี่นายสำหรับผมผมเล่นทุกวันอยู่แล้ว
เรียกสาวคนแอบกับเราก็ได้เราชอบเล่นซ่อนแอบอะ
อะไร
เราชอบเล่นซ่อนแอบ
ไอ้สันนี่
อ้าวด่ากันอีกนะเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงก็ตบความหมดแล้วนะ
สันทนาการมันด่าตรงไหน
มันไม่ยากหรอกการหาซ่อนแอบแล้ว
แมนซะด้วย
โอ้ยเจ็บเสียบด้วยไม้จิ้มเลย
เรื่องสนุกจริงๆหาไม่เจอทำเสียงเดียวออกกันทุก